بسم الله الرحمن الرحيم.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยความประสงค์และความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะนำมากล่าวในวันนี้นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องสตรี ผู้หญิงในอิสลามซึ่งมีความสำคัญอย่างมากแน่นอนว่าศาสนาอิสลามนั้น ได้ให้ความสำคัญและความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงในเรื่องของภาคผลในเรื่องของผลบุญและการทำคุณงามความดีในความประเสริฐต่างๆและแน่นอนว่าหากว่าเขาทำเยอะ นะครับเขาก็จะได้เยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นความศรัทธาความอีมานของผู้ชายและผู้หญิงซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะมันนิซาชะกออิกุรริจานแท้จริงแล้วเหล่าบรรดาสตรีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของผู้ชายนะครับแต่พี่น้องครับ ผู้หญิงก็ย่อมมีหน้าที่ของผู้หญิงที่มีความเหมาะสมของนางส่วนผู้ชายก็มีหน้าที่ที่มีความเหมาะสมสำหรับผู้ชายซึ่งแน่นอนหากว่า ผู้หญิงไปทำงานของผู้ชายผู้ชายไปทำงานของผู้หญิง มันจะทำให้เกิดความไม่สมดุลในการใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี้ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่งถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างอัลลอฮฺบอกว่าอะลายะละมุมันคอละกวะฮุวัลละตีฟุลคอบีร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าและพระผู้สร้างนั้นจะมิทรงรอบรู้หรอกหรือพระองค์คือผู้รอบรู้อย่างถี่ถ้วนและผู้ทรงตระหนักยิ่งพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้รับรู้ว่าผู้หญิงนะครับคือหน้าที่ของนางนั้นก็คือการอยู่ในบ้านการเลี้ยงดูการดูแลสามีของนางเลี้ยงดูลูกนะครับให้การดูแลสิ่งที่อยู่ภายในบ้านนั่นก็เป็นหน้าที่ของผู้หญิง ส่วนหน้าที่ของผู้ชายนะครับเป็นผู้ที่ดูแลในเรื่องนอกบ้านในการจัดหา ปัจจัยยังชีพอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่สิ่งเหล่านี้นะครับแน่นอนว่าถ้าในเรื่องศาสนาบางประเภทบางบทบัญญัติเท่านั้นที่มีเจาะจงเฉพาะผู้หญิงและก็ผู้ชาย นะครับไม่ว่าจะเป็นการละหมาดญะมาอะห์นะครับการไปละหมาดวันศุกร์อันนี้ก็ได้เฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับพี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะนำมาปลอบใจกับบรรดาสตรีทั้งหลาย นะครับบางครั้งเนี่ยนางอาจจะน้อยใจนะครับว่าสิ่งที่นางอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปละหมาดญะมาอะห์ไม่ได้ออกไปสู้รบนะครับจะไปฮัจญ์ทั้งทีก็ต้องมีมะฮรอมอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากนะครับในเรื่องของผลบุญการละหมาดญะมาอะห์การละหมาดวันศุกร์การออกไปทำฮัจญ์ไปอุมเราะห์การไปสู้รบในหนทางของอัลลอฮ์นะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขข้อจำกัดซึ่งไม่เหมือนกับผู้ชายนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะนำมาปลอบใจบรรดาผู้หญิงศรัทธาทั้งหลายว่ามีหะดีษบทหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นางนั้นได้ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นภาคผลบุญอันยิ่งใหญ่มากนะครับเรามาฟังกับหะดีษบทนี้เนี่ยเป็นหะดีษที่รายงานจากนางอัสมาบินติยาซีด ท่านหญิงอัสมานั้นได้มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลาย นางก็กล่าวกับท่านนบีบอกว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ นะครับขอสาบานว่าแท้จริงแล้วนั้นฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของเหล่าบรรดาสตรีทั้งหลายมาอย่างท่านนะครับเป็นตัวแทนที่จะมาถามเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย นะครับและแท้จริงแล้วฉันขอชี้แจงแก่ท่านว่าฉันยอมที่จะสละชีวิตของฉันแก่ท่านได้ และท่านพึงทราบเถิดว่า ไม่มีผู้หญิงคนใดที่อยู่ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกที่ได้รู้การมาของฉันครั้งนี้หรือไม่รู้ก็ตาม เว้นแต่ว่าพวกนางทั้งหมดนั้นมีความคิดเหมือนฉันนะครับคือสิ่งที่นางอัสมาบินตียาซีดนั้นจะมาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงอยากจะถามมากนะครับคือเป็นความคิดเดียวกันนะครับไม่ว่าผู้หญิงจะมีกี่คนก็ตามบนโลกนี้นะครับ แท้จริงแล้วอัลลอฮ์เนี่ยได้ส่งท่านมาเพื่อเพศชายและก็เพศหญิง และเราก็ได้ศรัทธาต่อท่าน ศรัทธาต่อพระเจ้าของท่านที่ส่งท่านมานะครับนี่เป็นคำพูดของท่านหญิงอัสมาบินติยาซีดและแท้จริงแล้วเราบรรดาสตรีนั้นมีขอบเขตมีความจำกัดนางบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยว่าแท้จริงแล้วพวกเราเนี่ยนะครับพวกนางบรรดาผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยสตรีเพศเนี่ยมีขอบเขตมีความจำกัดในบางเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ที่บ้านนะครับนั่งอยู่ที่บ้านของพวกท่าน เป็นที่พึ่งอารมณ์ของพวกท่านทั้งหลายนะครับเป็นผู้ที่อุ้มครรภ์นะครับอุ้มท้องลูกของพวกท่าน และแท้จริงแล้วพวกท่านที่เป็นเพศชายนั้นได้เปรียบกว่าในเรื่องของการละหมาดญะมาอะห์การละหมาดวันศุกร์นะครับได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยได้ไปติดตามญะนาซะห์ได้ไปละหมาดญะนาซะห์ได้ไปทำฮัจญ์ครั้งแล้วครั้งเล่าและเหนือไปกว่านั้นการที่พวกท่านทั้งหลายนั้นได้ออกไปสู้รบ ออกญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบรรดาเมื่อผู้ชายเนี่ยได้ออกไปทำฮัจญ์ได้ไปทำอุมเราะห์ได้ไปลาดตระเวนนะครับพวกเราซึ่งอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็ทำการดูแลทรัพย์สมบัติของพวกท่านซักเสื้อผ้าของพวกท่านเลี้ยงดูลูกของพวกท่าน ทำไมเราจึงจะมีหุ้นส่วนในผลบุญของพวกท่านไม่ได้หรือ นะครับเป็นคำถามของท่านหญิงอัสมาบินติยาซีดที่ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างละเอียดเลยพี่น้องครับผมเชื่อเหลือเกินว่าคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่ผู้หญิงทุกคนอยากจะถามมาก นะครับ นางอยู่ที่บ้านคอยซักเสื้อผ้าคอยดูแลลูกนะครับและก็ต้องดูแลลูกต้องออกให้สามีไปละหมาดต้องออกให้สามีต้องไปทำงานอิสลามไปดะวะห์ไปเผยแพร่ศาสนานะครับภรรยาอยู่ที่บ้านนะครับต้องทำหน้าที่ในการเป็นแม่บ้านจัดเตรียมอาหารเสื้อผ้าต่างๆมากมายพี่น้องครับแล้วนางก็ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าพวกเราเนี่ยคือในฐานะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะมีส่วนร่วมไหมในผลบุญที่พวกบรรดาผู้ชายทั้งหลายเขาทำกันเนี่ยโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับเมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฟัง คำบอกได้ฟังคำกล่าวของท่านหญิงอัสมาเสร็จแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หันหน้าไปหาบรรดาซอฮาบะห์ทุกคนเลยนะครับและก็กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ผู้ที่เป็นสาวกที่นั่งอยู่ตรงนั้นบอกว่า ท่านทั้งหลายเคยได้ยินผู้หญิงคนใดไหมที่ซักถามในเรื่องศาสนาของนางดีกว่าผู้หญิงคนนี้บ้างก็คือมีผู้หญิงคนอื่นไหม ที่ถามละเอียดแบบนี้นะครับที่ถามคำถามในเรื่องศาสนาที่ดีกว่าผู้หญิงคนนี้ บรรดาซอฮาบะห์ก็กล่าวว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์เราไม่เคยคิดว่าจะมีสตรีผู้หญิงคนใดที่จะรู้เรื่องเช่นนี้เหมือนกับนางหลังจากนั้นต่อมาพี่น้องกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้หันหน้าพร้อมกับกล่าวกับท่านหญิงอัสมาบินติยาซีดบอกว่านางจงไปเถิดจงไปบอกเหล่าบรรดาสตรีผู้หญิงทั้งหลายบอกว่า หากว่าผู้ใดในหมู่ของพวกนางเนี่ย นะครับปรนนิบัติต่อสามีรับใช้สามีของนางอย่างดีเลยนะครับสร้างความพึงพอใจให้แก่เขา และติดตามทำสิ่งที่เขาเห็นชอบด้วย นะครับสิ่งนั้นแหละมันจะมีผลบุญเทียบเท่าทุกอย่างตามที่นางได้กล่าวมาทั้งหมด ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องนี่ก็คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงสตรีคนหนึ่ง ที่มากล่าวกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนางต้องดูแล ลูกอุ้มครรภ์ซักเสื้อผ้า จัดเตรียมอาหารทุกอย่างแต่กับผู้ชายได้ไปละหมาดญะมาอะห์ได้ไปละหมาดญะนาซะห์ นะครับได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยได้ไปทำฮัจญ์นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผู้ชายเนี่ยถ้าเรามองแล้วจะต้องได้มากกว่าผู้หญิงแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกกับท่านหญิงอัสมาบินติยาซีดบอกว่า จงไปเลยจงไปบอกกับบรรดาสตรีทั้งหลายนะครับหากว่านางนั้น รับใช้สามีของนาง นะครับเตรียมอาหารเตรียมเสื้อผ้าอย่างดีสร้างความพึงพอใจแก่เขาแล้วนะครับและก็เห็นชอบในสิ่งที่เขากระทำนะครับสิ่งที่เป็นความดีเนี่ยสิ่งเหล่านั้นแหละ นะครับ นางนั้นก็จะได้รับผลบุญเทียบเท่าทุกประการ นะครับสามีออกไปเผยแพร่ศาสนาสามีออกไปละหมาดญะมาอะห์ไปละหมาดวันศุกร์ไปละหมาดญะนาซะห์ไปเยี่ยมผู้ป่วยอะไรก็ตามพี่น้องครับที่สามีของเราเนี่ยออกจากนอกบ้านแล้วนะครับแล้วเขาก็ไปทำความดีความดีนั่นแหละที่สามีของเราได้เนี่ย คนที่เป็นภรรยาที่อยู่ที่บ้านต้องคอยดูแลลูกอะไรต่างๆมากมายเหล่านี้ก็จะได้รับผลบุญจากสามีของนางด้วยซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับนี่คือความดีมากมายครับแด่บรรดาสตรีทั้งหลายไม่ต้องน้อยใจครับเรื่องภาคผลอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับนางเอง